สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฝนได้พามาเที่ยวที่หอไอเฟลค่ะเพื่อนๆ หอไอเฟลเนี่ยใครมาปารีส เป็นต้องไม่พลาดในการถ่ายรูปคู่กับพี่หอไอเฟลเลยนะคะ สวยประทับใจทุกๆครั้งไปค่ะ ตอนนี้เราก็มาชมบรรยากาศข้างล่างคนต่อคิวค่ะเพื่อนๆ มีช่องซื้อตั๋วออนไลน์แล้วก็เป็น walk in นะคะ พวกฝนซื้อตั๋วออนไลน์มาค่ะ 25 ยูโรค่ะ ขึ้นไป ดูวิวสูงสุดบนหอไอเฟลนะคะ โดยมีลิฟต์ค่ะ ประมาณ 2 ตัวค่ะ ลิฟต์ที่เท่าที่มีที่เห็นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปดูวิวประเทศฝรั่งเศสในกรุงปารีสค่ะ ว่าความขาวยังเหมือนเดิมหรือเปล่า สุดลูกหูลูกตาเหมือนเดิมค่ะ สวยงามตลอดวันนี้เป็นวันที่โชคดีท้องฟ้าแดดออกปลอดโปร่งให้ครอบครัวฝนค่ะเพื่อนๆ ไปดูกันค่ะ วิวความ งามของประเทศฝรั่งเศสเป็นยังไงบ้าง สองคนนี้ก็เป็นในวิศวกรนะคะที่สร้างหอไอเฟลค่ะ โดยคนที่สร้างคนออกแบบก็คือลุงกุสตาฟไอเฟลค่ะ เป็นนามสกุลของแกเขาเลยมาใช้เป็นชื่อเรียกของหอไอเฟลค่ะ ลุงกุสตาฟนี่เขาเป็นปรมาจารย์ด้านงานเหล็กโครงสร้างเหล็กเนี่ยคะก็ประมาณหน่อยลุงสตีฟจ็อบส์หรือว่าอีลอน มัสก์ของไอ้บริษัทเทสลาเลยสมัยนี้ค่ะ ถือว่าหอไอเฟลนี่เขาก็สูงถึง 324 เมตรเลยเด้อเพื่อนๆ สูงเท่ากับตึก 81 ชั้นผุนได้ สูงขนาดว่าเถาะประมาณนี้เด้อ หลังจากนั้นพี่หอไอเฟลเขาก็เสร็จสมบูรณ์เพื่อเป็นซุ้มทางเข้างานแสดงสินค้า แสดงความยิ่งใหญ่ของประเทศฝรั่งเศสในปี 1889 นะเพื่อนๆ หลังจากเสร็จงานเสร็จทุกอย่างก็ดราม่าถาโถมพี่หอไอเฟลค่ะ เพราะว่าคนสมัยนั้นคิดว่าเขาเป็นประติมากรรมที่ประหลาดบดบังสถาปัตยกรรมเก่าแก่ไม่สวยก็ว่ากันไปนะคะ จนพี่หอไอเฟลผ่านดราม่าผ่านมาก็ยืนหยัดให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกมาได้ถ่ายรูปเข้าชมเป็นสัญลักษณ์ที่คนฝรั่งเศสประทับใจสุดๆนะคะเพื่อนๆ การมาเที่ยวครั้งนี้ของฝนกับครอบครัวก็ถือว่า ไม่อิ่ม ไม่จุ ไม่แน่นสักเท่าไหร่ ฝนอยากมาสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อที่จะไปได้ชมพระราชวังแวร์ซาย พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ไปดูลูกพี่โมนาลิซาเนาะเพื่อนๆ ทุกคนก็อยากดูนะคะ หลายอย่างที่อยากมาเที่ยวครั้งหน้าฝนจะถ่ายสักอาทิตย์หนึ่งให้จุใจเบื่อไปเลยได้ไหมคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตาม ชมเที่ยวฝรั่งเศสไปกับฝนทั้งวัน คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หอไอเฟลค่ะเพื่อนๆ ใครมาก็ต้องไม่พลาดค่ะ จะขึ้นหรือว่าถ่ายไกลๆก็ประทับใจในทุกๆรูปแบบค่ะ ภาพนี้ก็คือคนดังๆเข้ามาเยือนที่หอไอเฟลนะคะ พวกฝนก็ลงมาข้างล่างค่ะ ความหิวก็ทำให้มือไม้สั่นค่ะ เพราะอายุมากแล้ว ฝนก็คิดว่าร้านอาหารข้างล่างก็จะไม่อร่อยนะคะ แต่ฝนการันตีค่ะเพื่อนๆ อร่อยจริงค่ะ ทุกอย่างเลยสำหรับฝนนะคะ ยกเว้นโดนัทค่ะ ราคาก็ประมาณนี้ค่ะ 4-7 ยูโรนะคะ พนักงานขายก็บริการดีน้ำใจงามค่ะ ประทับใจค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้มาลองชิมดูอร่อยทุกอย่างเลย ฝนไม่ได้ใหญ่โม้นะเนี่ย ไม่ได้อวยด้วย ขอบอก อยากให้เพื่อนๆได้มาชิมนะคะ โดยเฉพาะวัฟเฟิลค่ะ ท็อปปิ้งด้วยช็อกโกแลตแล้วก็วิปปิ้งครีมนะคะ อร่อยที่สุดดื่มกับกาแฟแล้วก็ช็อกโกแลตร้อนๆค่ะ บักเก็ตก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ ฝนกับคริสได้ซื้อกลับระหว่างทางนะคะ เพื่อที่จะไปเอารถกลับประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ นี่ค่ะ วัฟเฟิลของโคโค่อร่อยกว่าโดนัทฝนอีก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่ารำคาญฝนเด้อคลิปนี้ฝนพูดเยอะมาก แล้วก็เป็นทริปปารีสที่สนุกสนานไม่ได้เจอหัวขโมยใดๆค่ะ ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยเด้อ